สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการญาณทัสนะเช่นเคยค่ะ คราวที่แล้วเราให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์นะคะ หลายท่านอาจจะคาดไม่ถึงว่าในการแสดงของคนเราหรือว่าอิทธิพลต่อมนุษย์เรานั้น เรื่องของอารมณ์มีส่วนเกี่ยวข้องมากมาย แต่เกี่ยวกันตรงไหน และจะบริหารจัดการอย่างไรจึงจะเกิดผลดีที่สุด วันนี้เรามีคำตอบแน่นอนค่ะ จากท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากจะทักกันว่าวันนี้อารมณ์ดีไหมนี่จะสื่อความได้มากมายขนาดไหนคะ นอกจากบอกว่าจิตใจปลอดโปร่งไหม สบายใจไหม มีอะไรกังวลหรือเปล่า
ครับ พอเราพูดถึงอารมณ์นะครับท่านผู้ชม เราก็อาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่า เรื่องของอารมณ์ซึ่งเป็นเรื่องผิวเผินธรรมดาธรรมดานี่แหละ จะมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่เราเรียกกันว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อืม
หรือเทวฤทธิปาฏิหาริย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของกรรมของเวร อันนี้หลายท่านก็คงไม่คิดนะครับแต่หลายท่านก็คงจะทราบแล้ว
ค่ะ นิดนึงค่ะอาจารย์คะ ขออนุญาตทบทวนความจำกันนิดนึงค่ะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับเทวฤทธิปาฏิหาริย์ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ไม่เหมือนกันตรงไหนก่อนจะขยายความเรื่องอื่นต่อ
อ๋อครับเราเคยเรียนท่านผู้ชมมาหลายตอนแล้วนะครับว่า เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เป็นเรื่องของอำนาจเวรกรรมที่เราได้ทำกับ สรรพสิ่งไว้โดยไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดหรือบุคคลหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเนี่ยมารับ ผลของ กรรมเวรนั้นโดยตรง แต่ว่าเรื่องของเทวฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย สมมติว่าภพก่อนๆที่เราจะมาเกิดในชาตินี้เนี่ยเราได้ไปทำบุญทำบาปทำดีทำชั่วกับคนบางคนไว้กับคนบางกลุ่มไว้นั่นเขาเรียกว่าผลที่ตามมาก็คือเป็นเรื่องของเทวฤทธิปาฏิหาริย์
อืม คือมีบุคคลมาเกี่ยวข้องล่ะ
ครับใช่ครับตอนนี้บุคคลมาเกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของคล้ายๆกับว่าบุคคลเหล่านั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วก็วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยแล้วก็มาเกิดไม่พร้อมกับเรา
ค่ะ
คือต่างคนต่างก็เกิดในแต่ละชาติเนี่ย ทันกันบ้างไม่ทันกันบ้าง เหล่านั้นแหละครับท่านก็ไปเป็นเรื่องของเทพเทวดา ที่มาเกี่ยวข้องกับเรา ทั้งในทางที่ดีและในทางที่ร้าย
ค่ะ
ส่วนเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดเป็นปรากฏการณ์ต่างๆโดยไม่มีเทพเทวดาหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีตัวมีตนมีนามอะไรมาเกี่ยวข้องอันนั้นเป็นเรื่องของการกระทำกรรมของเราโดยทั่วๆไปในภพก่อนๆนะครับตอนนี้วันนี้เราก็จะเอาเรื่องของ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นผลต่อชีวิตของเราเนี่ยเข้ามา รับรู้ หรือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ ซึ่งบางคนก็บอกว่าเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทวฤทธิปาฏิหาริย์เป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์มีปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อแล้วอารมณ์เนี่ยเป็นเพียงเรื่องเพียงแค่
อืม
ส่วนหนึ่งของความรู้สึก เพียงนิดเดียวเนี่ยจะไปมีผลอย่างไร ตรงนี้หลายท่านอาจจะไม่คิดนะครับแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมในลักษณะว่าอารมณ์สาม
อืม
นะครับอารมณ์หนึ่งอารมณ์ของมนุษย์ มีจุดระเบิดหรือจุดเกิดอยู่ตรงที่ตัณหา สองอารมณ์ ของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา หรืออารมณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มีจุดระเบิดจุดเกิดอยู่ตรงที่เป็นฤทธิ์นะครับตัวฤทธิ์เนี่ยก็แยกเป็นสองสาขาอย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นฤทธิ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลกับฤทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคล
ค่ะ
และอารมณ์สามก็คืออารมณ์ธรรมอารมณ์ธรรมเนี่ยยิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่าไหร่ก็จะทำให้เกิด ล่วงรู้ในธรรมะเนี่ยมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
สรุปก็คือว่าอารมณ์ธรรม อารมณ์เทพหรืออารมณ์ฤทธิ์แล้วก็อารมณ์มนุษย์ตัณหา แล้วก็ฤทธิ์
ฤทธิ์
กับรู้นะครับสามจุดเนี้ยถ้าเรารู้เท่าทันสักนิดหนึ่งเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยก็จะมีอำนาจพิเศษเนี่ยจากอารมณ์สามอารมณ์เนี่ยเข้ามาผสมประสานกันให้กลมกลืน
ค่ะ
แล้วก็นำไปใช้ให้เหมาะสม
ในความหมายนี้เนี่ยนะคะอาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัณหาเรื่องของฤทธิ์หรือเรื่องของคำว่ารู้
ครับ
ซึ่งในอีกมิติหนึ่งเนี่ยก็คือหรือในอีกตัวประกอบหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์เทพหรือว่าธรรม
ครับ
มีการเกิดและเป็นเหตุเป็นผลต่อกันอย่างไรอย่างยกตัวอย่างเช่น เอาล่ะอารมณ์ของมนุษย์ตัณหาเนี่ยเป็นจุดระเบิดแต่พร้อมกันก็เป็นจุดเกิดหรือว่าเป็นจุดรับได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องฤทธิ์กับเรื่องของเทพเทพทำให้เกิดฤทธิ์หรือว่าเมื่อมีฤทธิ์มีอารมณ์ก็คือฤทธิ์มีความเกี่ยวข้องกับเทพและพร้อมกันเมื่อมีตัวรู้ ก็จะต้องรู้เรื่องธรรมจึงมีความรู้หรือพอรู้แล้วก็จึงใฝ่ใจเรื่องธรรมจะกลับไปกลับมาอย่างนี้ไหมคะ
ครับใน ทางตรงนะครับเราเริ่มจากว่า เราจะต้องรักษาหรือเรียนรู้อารมณ์ของมนุษย์ก็คือมนุษย์คนแรกก็คือตัวเรา
ตัวเราเองค่ะ
และก็มนุษย์คนต่อไปก็คือคนข้างเคียงที่เรากำลังมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์เขาอยู่
อืม
ว่า เขา มีตัณหา เราก็มีตัณหา และเมื่อตัณหาจะแสดงออกมาในทางที่ให้คุณหรือให้โทษเนี่ย ขึ้นอยู่กับอารมณ์
ค่ะ
อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์ที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ก็เป็นอันว่าเราจะศึกษาในอารมณ์ของมนุษย์โดยมีจุดประกายตรงที่ตัณหาผมขออนุญาตขยายความคำว่าตัณหานิดหนึ่ง
ค่ะใช่
มันจะเป็นคำที่รุนแรงสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจความหมายความจริงตัณหาเนี่ยคือความอยาก
ความต้องการค่ะ
ความต้องการซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน
ค่ะ
แต่มันมีตัณหาที่ข้ามภพมานี่แหละเป็นความต้องการที่เราต้องพยายามหาวิธีเรียนรู้และเข้าถึงให้ได้เพราะฉะนั้นอารมณ์รู้อารมณ์แรกของมนุษย์นั้นก็คือมีจุดที่สำคัญอยู่ที่ตัณหา
อืม
ถ้าเราเข้าใจในตัณหาเข้าใจในธรรมชาติของตัณหาเราก็สามารถที่จะจัดการหรือจัดสรรอารมณ์ของเราหรือ เมื่อเราจัดสรรจัดการอารมณ์ของเราได้ดีแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถจะประทะประทังหรือตั้งรับอารมณ์ของผู้อื่นได้เพราะรู้ว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยมาจากตัณหาแล้วอารมณ์ของเราล่ะก็ออกจากตัณหาไปเหมือนกันนั้นพอเราเข้าใจในภาวะหรือลักษณะของตัณหาดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเอาชนะในความเป็นมนุษยสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยก็ไม่ยาก
อืม ค่ะ
ตอนนี้พอไม่ยากตรงนี้แล้วเนี่ยยังโยงไปหาอีกสองจุด
ค่ะ
นะครับหาอีกสองจุดก็คือจุดกลางก็คืออารมณ์มีอิทธิพลมีผลต่ออำนาจความศักดิ์สิทธิ์
อืม
แต่นี้ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังไม่ใช่ตัวฤทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์เกิดเป็นผลขึ้นมาเมื่อไหร่ตัวนั้นคือฤทธิ์แต่ความศักดิ์สิทธิ์จะเกิดผลก็ต่อเมื่อคนนั้น สร้างอารมณ์
อืม
หรือเอาอารมณ์เนี่ยไปจุดชนวนจุดประกายตัวที่เรียกกันว่า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ค่ะ
หรือเทวฤทธิปาฏิหาริย์นั้นก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่าอารมณ์ทำอย่างไรจึงจะไปปลุกฤทธิ์ ซึ่งจะต้องอาศัยสิ่งที่เป็นตัวศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวศักดิ์สิทธิ์ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคนความศักดิ์สิทธิ์นอกตัวคนความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามศาลต่างๆแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่มาเป็นการเวลาตามกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นพอคนซึ่งเรียนรู้อารมณ์แล้ว
อืม
ของตัวเองว่ามีตัณหาเป็นตัวจุดประกายอารมณ์ของผู้อื่นก็มีตัณหาเป็นตัวจุดประกายเหมือนกันก็เอาอารมณ์ของตัณหาทั้งเราและเขาเนี่ยเข้าไปแก้ไข ป้องกันระงับหรือสร้างสรรค์สิ่งที่เกิดเป็นฤทธิ์
อืม
แต่พยายามทำให้เกิดฤทธิ์ที่ให้คุณไม่ใช่ฤทธิ์ที่ให้โทษตอนนี้ฤทธิ์จะเกิดได้อย่างไรก็ต้องมีตัวอารมณ์เป็นตัวจุด
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างกับไฟจะจุดติดนะครับต้องมีออกซิเจนกับไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวจุดไฟแล้วก็ช่วยให้ไฟติดนะครับทำนองอย่างนั้นแหละครับ
อือฮึ ค่ะ ก็เดี๋ยวคงมาต่อว่าอารมณ์อย่างไรที่นี่ขอไปตัวที่สาม
ครับ ครับตัวอารมณ์ตัวที่สามเนี่ยพอเราได้อารมณ์มนุษย์ได้สาเหตุของการก่อเกิดอารมณ์คือตัณหาได้อารมณ์ฤทธิ์ได้สาเหตุของการก่อเกิดอารมณ์คือความศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้อารมณ์รู้เนี่ยคือตัวธรรมะเนี่ยก็จะง่ายขึ้นละ
อืม
นะครับเราจะเข้าใจในธรรมะเนี่ย กว้างแล้วก็ลึกกว่าปกติ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอเน้นย้ำว่าธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือธรรมดาแต่เมื่อเกิดธรรมะที่ไม่ธรรมดาขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในกฎของธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมะชนิดนั้นเราเรียกว่าเหนือสามัญวิสัย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องกลายเป็นว่ามีอารมณ์รู้ทั้งธรรมะที่อยู่ใน สามัญวิสัย และอารมณ์รู้ที่อยู่ในธรรมะที่เหนือสามัญวิสัย
ค่ะ
พอตัวรู้ธรรมะใน อารมณ์ที่เป็นสามัญวิสัยเราก็มาใช้กับว่าอ๋อฤทธิ์หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เราจะสร้างอารมณ์เนี่ยสร้างไปจะเกิดประโยชน์มากสร้างไปจะเกิดประโยชน์น้อยสร้างไปจะเกิดโทษเราก็กำกับอารมณ์ฤทธิ์ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วพออารมณ์รู้เกิดเราก็ไปกำกับอารมณ์ในตัณหามนุษย์ได้ สรุปแล้วก็คือสามอย่างเนี่ยต้องมาสัมพันธ์กันหมดแต่สัมพันธ์กันในช่วงของการเวลาในวิธีการในสถานที่
อือฮึ ค่ะ
และก็ในบุคคลไม่เหมือนกัน
แล้วก็ในสัดส่วนของจังหวะแต่ละจังหวะไม่เท่ากัน
ครับถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองสรุปความง่ายๆของทั้งสามอารมณ์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะคะก็คือมีทั้งเป็นเหตุเป็นผลในแต่ละอารมณ์
ครับ
มีทั้งเป็นเหตุและเป็นผลของข้ามอารมณ์แต่ละเรื่องแต่ละตัวอย่างนั้นละกันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับถูกต้องครับ
ก็จะกลายเป็นว่าแยกกันไปเลยก็ไม่ได้แต่ตอนเวลารู้ต้องรู้ให้ลึกซึ้งทีละตัวเวลานำมาใช้หรือเวลาเกิดผลก็รวมกันให้
ให้สนิท
กลมกลืนแต่ละสัดส่วนซึ่งไม่เหมือนกันแต่ก็ต้องผสมกลมกลืน
ครับถูกต้องครับผมเคยกราบเรียนท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วว่าคำว่ารวมให้สนิท แยกให้เด็ดขาด
อืม
แล้วก็ยังต้องสร้างความกำกวม
<laughs>
เพื่อรวมกรรม
ใช่ค่ะ
ยังไม่เพียงพอนะครับยังต้องสร้างความอำพรางเพื่อความอำไพในฤทธิเดชอำนาจบางชนิดของเทพเทวดาบางตนบางองค์ที่จะลงมาลองจิตลองใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
กลั่นแกล้งมนุษย์เช่นอย่างเทวปุตตมารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเกิดจะเอาอารมณ์ฤทธิ์ของเราเนี่ยไปสัมผัสกับเทพบางองค์เนี่ย ถ้าเราไม่มีอารมณ์รู้ในตัวที่สาม
อืม
คืออารมณ์ธรรมเนี่ยเราอาจจะถูกเทวปุตตมารบางองค์บางตนเนี่ยเข้ามาสิงเข้ามาแฝงเข้ามากั่นเข้ามาแกล้ง แล้วทำให้เราหลงทางไป
อืม
พอตัวอารมณ์ธรรมเราไม่รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยในสามัญวิสัยเป็นอย่างไรในเหนือสามัญวิสัยเป็นอย่างไรจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราเราก็เอาอารมณ์ธรรมแต่ในลักษณะที่เป็นธรรมะอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ก็เพียงแต่ศีลธรรมจรรยาธรรมคุณธรรมจริยธรรมจริยศาสตร์แล้วก็เกิดการติดยึดในศีลพัตตุปามาส ศีลพัตตุปาทานก็คือประมาทในการถือศีล
อืม
ไม่เพียงพอแล้วก็อุปทานในการถือศีลเกินกว่าความจำเป็นนั้นตรงนี้ขาดความเป็นมัชฌิมาปฏิปทาขาดมัชเชนธรรมพอเราขาดในอารมณ์ธรรมไม่รู้ในอารมณ์ธรรมว่าตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไร พอมาเจออารมณ์ฤทธิ์ซึ่งเกิดจากเทวฤทธิ์กับอิทธิฤทธิ์คือเทพกับฤทธิ์ธรรมดาเราอาจจะหลงฤทธิ์ตัวนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ที่มีองค์มีเทพมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตมา ประทับเนี่ย ส่วนมากจะไม่รู้ตัวที่สาม
อืม
และก็ไม่รู้เท่าทันตัวที่หนึ่งก็คือไม่รู้ในอารมณ์ของตัณหาและก็ไม่รู้ในอารมณ์ของธรรมะซึ่งแยกออกเป็นสิ่งที่เหนือสามัญกับ อยู่ในสามัญ
ค่ะ
นั่นตัวกลางตัวนี้อารมณ์ฤทธิ์ตัวนี้ผู้ที่เป็นร่างทรงเป็นองค์คนมีองค์จึงทำให้เกิดการเสียภาพพจน์เสียภาพลักษณ์ให้กับตัวเองให้กับสังคมสังคมก็เลยมองไปในรูปแบบว่าคนที่มีผีมาเข้ามีเจ้ามาทรงมีองค์มาประทับเนี่ยล้วนแล้วแต่ไร้สาระทั้งนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
ผลที่สุดแล้วกลับกลายเป็นภัยเงียบ
อืม
ภัยมืดนะครับที่เป็นอันตรายคุกคามชีวิตคนอยู่อย่างไม่เป็นธรรม เพราะต้องสิ้นชีวิตลงด้วยโรคที่ไม่น่าจะเป็นต้องสิ้นชีวิตลงด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อยแล้วกลายเป็นเรื่องบานปลายเพราะไม่เข้าใจในอารมณ์สามที่เรากราบเรียนวันนี้นะครับคืออารมณ์มนุษย์อยู่ที่ตัณหาอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ฤทธิ์และอารมณ์ธรรมะอยู่ที่ตัวรู้แล้วต้องรู้แจ้งทางตลอดด้วย
ค่ะ
ครับ
อันที่จริงเนี่ยแต่ละท่านถ้าได้ฟังอาจารย์มาหลายคราวเนี่ยนะคะแล้วก็เริ่มนำคำแปลกๆของอาจารย์กลับมาคิดทบทวนแต่ละถ้อยคำแต่ละวลีเนี่ยจะมีความหมายทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่นเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้หากแยกไม่ สนิทแยกไม่เด็ดขาด
ครับรวมไม่สนิทครับ
รวมไม่สนิทก็จะทำให้เรื่องของฤทธิ์ที่มีหรือความเป็นร่างทรงเนี่ยไม่ถูกอำพราง
ครับ
เมื่อเปิดเผยออกไปในจังหวะที่ไม่เหมาะไม่ควรก็มีปัญหาแต่ครั้นปฏิเสธไม่รับไม่รู้ทั้งที่มีอยู่จริงก็ไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้มาแบบผลุบๆโผล่ๆว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นแต่ละถ้อยคำที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนำมาใช้ได้ในทุกเรื่องนะคะนี่ที่ขอกลับมาในเรื่องอารมณ์แรกซะก่อนค่ะอาจารย์คะ
ครับ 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 ครับ
ในเรื่องของตัณหาที่พูดถึงเนี่ยอันที่จริงแล้วอาจารย์ย้ำตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้หมายความว่าหมายถึงความต้องการในทิศทางซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นเพียงแต่เรื่องของกามตัณหาเท่านั้นตัณหายังมีอีกหลายแบบหลายอย่างและเราก็ต้องรับรู้อารมณ์เหล่านี้ให้ดีด้วยเริ่มตัวแรกตรงนี้ก่อนดีไหมคะ
ครับ ครับ ความจริงตัณหาเนี่ยมันเป็นแม่บทเลยนะครับของเรื่องของความต้องการของมนุษย์ แล้วจุดนี้แหละครับก็คือจะไปสู่กรรมเก็บกดในตัณหาได้
อืม ค่ะ
คือตัณหาเนี่ยความจริงคือมันจะมีกิเลส 1,500 ตัณหา 108และเมื่อคราวก่อนๆผมได้ใช้การใช้คำพูดที่ออกไปเชิงให้สนุกสนานว่าอุปทานบานปลาย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็มีบางท่านครับ
อืม
ติดตามไปถามผมว่าไอ้คำว่าอุปทานบานปลายเนี่ย
แปลว่าอะไร
ผมเอามาจากไหนแปลว่าอะไรผมก็เลยต้องขออภัย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดให้เกิดความคล้ายๆกับว่ามีอารมณ์ขันเล็กน้อยแล้วก็เรื่องจริงๆก็มีส่วนว่าอุปทานเนี่ยไม่เข้าใครออกใคร ถ้าเกิดใครติดอุปทานขึ้นมาแล้วเนี่ยมันบานปลาย แต่หากว่าตามหลักของพุทธศาสนาจริงๆนะครับอุปทานเนี่ยมีอุปทานสี่ แล้วก็อุปทานในขันธ์ห้าอีกหนึ่ง
อืม
นะครับอุปทานสี่ก็เกิดจากหนึ่งเขาเรียกว่ากามุปาทานอุปทานในการเกี่ยวกับเรื่องของกามกามคือความต้องการก็คือตัณหา นะครับแต่ตัณหาเนี่ยยังแบ่งออกเป็นสามเดี๋ยวผมจะเรียนชี้แจง
อืม ค่ะ
สองทิฏฐุปาทานอุปทานในทิฏฐิ นะครับเกิดความทิฏฐิแล้วมีอุปทานสามศีลพัตตุปาทานอุปทานในการถือศีลข้อนี้นะครับคุณจุลรัตน์ผมเป็นห่วงอย่างยิ่งทีเดียวว่าเวลาคนเรามีปัญหาไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงตอนนี้นะครับนักศึกษานักเรียนวัยรุ่นเนี่ยเมื่อมีความทุกข์ขึ้นมาจะหันไปหายาเสพติดก็เป็นภัยจะหันไปหาการพนันก็เป็นโทษ
อืม
ก็มีอยู่อย่างเดียวที่ว่าเห็นว่าเอ๊ะเป็นคุณที่สุดแล้วก็ไม่ได้ศึกษาว่าจุดที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหนก็กระโดดเข้าไปรักษาศีลเข้าไปถือศีลถือศีลนั้นดีแน่แต่ต้องถือให้ถูกวิธีถ้าถือเกินกว่าเหตุถือไม่ถึงถ้าถือเกินกว่าเหตุเขาเรียกว่าศีลพัตตุปาทาน
อืม
นะครับศีลพัตตุปาทานก็เกิดขึ้นแต่ถ้าถือไม่ถึงเขาเรียกว่าศีลพัตตปรามาส
อืม
นะครับมีอยู่สองลักษณะที่เราห่วงวัยรุ่นห่วงผู้ชราผู้มีอายุก็เหมือนกันว่าท่านไปถือศีลเนี่ยท่านเข้าสู่การถือศีลอย่างมัชเชนธรรม
อืม
คือธรรมะที่เป็นกลางมัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางหรือเปล่าถ้าท่านไปตึงเกินไปเคร่งเกินไปเกินกว่าเหตุกลายเป็นกรรมเก็บกด
อืม
ก็เท่ากับว่าศีลพัตตุปาทานอุปทานในการถือศีลนะครับอันนี้อุปทานหนึ่งนะ แล้วก็เกิดไปถือแล้วไม่ถูกต้องตามศีลาจาริยวัตรแล้วหลงตัวเองว่าถือถูกต้องก็กลายเป็นศีลพัตตปรามาส
อืม
นะครับอันนี้เป็นสองลักษณะ
ค่ะ
เอาครับผมขอไล่อุปทานให้ครบก่อนหนึ่งกามุปาทานอุปทานในการเสพกาม สองทิฏฐุปาทานอุปทานในทิฏฐิ สามศีลพัตตุปาทานอุปทานในการถือศีลและสี่อัตวาทุปาทาน
อืม
อุปทานในอัตตาว่าเป็นของตน เพราะฉะนั้นอุปทานสี่เนี่ย
อืม
ผมจึงใช้คำว่าบานปลาย
ค่ะ
เพราะสี่อย่างเนี่ยถ้าหากว่าเกิดติดขึ้นมาในข้อหนึ่งข้อใดก็กว้างไกลอยู่แล้วถ้าเกิดอุปทานทั้งสี่ตอนนี้ก็บานปลายเลยผมก็เลยใช้ภาษาว่าอุปทานบานปลายมีท่านก็ไปทักท้วงก็ขอกราบเรียนและขออภัย
อืม ค่ะค่ะ
ตอนนี้อุปทานอีกหนึ่งอย่างที่เป็นตัวแม่บทของชีวิตมนุษย์เลยก็คืออุปทานในขันธ์ห้า อุปทานในขันธ์ห้าก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดจากขันธ์ห้าที่หลังจากคันธัพพะลงมาแล้วเกิดการปฐมจิตแล้วปฐมวิญญาณเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะครบขันธ์ห้า
ค่ะ
หนึ่งรูปสองเวทนาสามสัญญาสี่สังขารห้าวิญญาณเขาเรียกว่าเบญจขันธ์ แล้วเบญจขันธ์นี่แหละครับคือมันอยู่กับตัวเราเป็นของของเราทั้งหมดเราก็มักจะถือในลักษณะที่ว่าอุปทานเที่ยงแท้แน่นอนทั้งที่อุปทานเนี่ยไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เมื่ออุปทานในขันธ์ห้าไม่แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ดีเรื่องธรรมดาก็ดีลาภยศสรรเสริญ ทั้งหลายทั้งปวงตลอดจนคำนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็ตรงเข้ามาที่ตัวเรา
อืม
แล้วเราเกิดมาถืออุปทานในตัวเราว่าเที่ยง
อืม
รูปว่าเที่ยงเวทนาว่าเที่ยงสัญญาว่าเที่ยงสังขารว่าเที่ยงวิญญาณว่าเที่ยงพุทธศาสนาจึงบอกว่าอุปทานในขันธ์ห้าทั้งที่ขันธ์ห้าไม่เที่ยงอันนี้ก็ขอคร่าวๆตอนนี้ก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอุปทานบานปลายก็อุปทานสี่เป็นอย่างนี้กับอุปทานในขันธ์ห้าครับ
เป็นอย่างนี้นะค่ะ วันนี้ก่อนที่จะหมดเวลาอีก5-6 นาทีสุดท้ายเนี่ยอาจารย์คะยังจะขอกลับมาในประเด็นที่ฉันได้ตั้งคำถามไว้ว่าเรามาลองทำความเข้าใจในเบื้องต้นซะก่อนเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์มนุษย์ที่ไปเกี่ยวข้องในจุดระเบิดก็คือตัณหาเนี่ยแหละค่ะอย่างไรนะคะอาจารย์
ครับ ตัณหาสามนะครับ ตัณหาหนึ่งกามตัณหาตัณหาคือเรื่องของความต้องการเป็นตัวเกิดของมนุษย์
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่แก้ยากที่สุดถ้าแก้หลุดเมื่อไหร่ก็คือเป็นพระอรหันต์
ค่ะ
ในเมื่อยังแก้ไม่หลุดก็คือยังไม่ใช่พระอรหันต์สองตัณหาในเขาเรียกว่าภาวะตัณหา
อืม
ตัณหาในความอยากคือเห็นอะไรมันก็อยากไปหมด
อืม
นะครับเห็นชัดๆว่าเรื่องรสชาติของอาหารเนี่ยนะครับมีหลากหลายเหลือเกินที่จะรับประทานกันอันนี้ก็ชัดเจนเครื่องแต่งกายที่ก็เหมือนกัน
อืม
ก็เป็นตัณหา
ก็คืออยากให้สวยงามอยากรับประทานอยาก
ครับ
ในสิ่งที่อยู่รอบตัว
ครับถูกต้องครับเมื่อเสพแล้วไม่ได้ดั่งใจหรือเสพเท่าไรเท่าไรก็ไม่อิ่ม
อืม
ตอนนี้จะเกิดการปฏิเสธความเบื่อเขาเรียกว่าวิภวตัณหา
ก็กลายเป็นความเบื่อ ค่ะ
วิภวตัณหาก็เป็นตัวจุดอารมณ์บางคนอยู่ในอารมณ์เบื่อ สมมติยกตัวอย่างว่าในกอเนี่ยกำลังอยู่ในวิภวตัณหา กำลังเบื่อเอียนเซ็งชีวิตขออภัยนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นคำไม่สุภาพแต่ว่าเขาคิดว่าจะเห็นภาพชัดขึ้น ในกอกำลังเบื่อชีวิตอย่างที่สุดณเวลานั้นพอดีได้เกณฑ์แห่งเวรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในกอเคยมีสัญญากรรมทำไว้เนี่ยก็จะต้องลงมาสัมพันธ์กันในกอ
อือฮึ ค่ะ
ทำให้ในกอซึ่งติดอุปทานในข้อที่เรียกว่า วิภวตัณหา กำลังเบื่อสุดขีด
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ลงมาพอดีมาสัมพันธ์ก็พอดี
อืม
นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้นายกเนี่ยหลงเข้าใจผิดคิดว่า ตนเองเนี่ยละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาเพราะมีตัวอารมณ์ฤทธิ์เนี่ยจากเทพเทวดาบางองค์บางชนิดเนี่ยซึ่งมาตามวาระของเกณฑ์แห่งเวร
อืม ค่ะ อืม
มาตามวาระของกฎแห่งกรรมพอดีก็เข้ามาในต่อมจอมประสาทขออภัยตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าต่อมจอมประสาทเนี่ยเข้ามาเป็นสื่อลงมาหรือไพเนียนแกลนในสรีระศาสตร์นะครับพอเข้ามาถึงปั๊บในกอก็ยึดเลยอุปทานในกำลังมีวิภวตัณหาคือเบื่อสุดขีดในชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาในอารมณ์ฤทธิ์พอดีในกอรับฤทธิ์เข้ามา
อืม
ตัวฤทธิ์ไปเร่งอุปทานตัวที่เป็นวิภวตัณหาคือเบื่อสุดขีด
อืม
นายกซึ่งกำลังรับผิดชอบครอบครัวหน้าที่การงานหรือว่ากำลังเป็นผู้บริหารองค์กรใดองค์กรหนึ่งอย่างเป็นตัวจักรสำคัญหรือเป็นตัว ประธานที่สำคัญอยู่ก็เกิดความเบื่อในชีวิตสุดขีดเพราะเดิมทีเบื่อในตัวที่เรียกว่าวิภวตัณหานี่ก็หนักหนาอยู่แล้ว เกิดมีตัวอารมณ์ฤทธิ์เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับนายก ให้วิภวตัณหาเนี่ยรุนแรงอย่าง สุดกลั้น
อืม
สุดขีดนายกตัดสินใจหายเข้าป่าเข้ารกไปเลย
อืม
การเข้าป่าเข้ารกหรือการเข้าไปบวชปลีกวิเวกเนี่ยมีสองประเภทนะครับ ท่านที่ถึงพร้อมแล้วด้วยการละลดปลดปลงจริงๆแล้วท่านก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัก
อืม ค่ะ ก็คือโดยตัวรู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแบบอย่าง
ตัวรู้ตัวอารมณ์ธรรมตัวรู้นี่นะครับเราต้องสาธุการเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจึงบอกว่าถ้าไม่รู้จักอารมณ์สาม
ค่ะ อืม
จะทำอันตรายให้กับมนุษย์ได้อย่างสาหัสสากันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทิ้งท้ายรายการเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจในคราวหน้าอาจารย์ธวัชได้ขยายความถึงอารมณ์ตัวแรกที่ต้องรับรู้ในความเป็นมนุษย์ก็คือตัณหา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยชัดเจนว่าตัณหา3ประการ3 ประเภทที่ควรจะต้องรู้คืออะไร
ครับ
แล้วคราวหน้าเราขอมาขยายความต่ออีกสักนิดดีไหมคะว่า
ครับ
เมื่อรู้แล้วจะบริหารจัดการอย่างไรให้ตัณหาซึ่งเป็นจุดระเบิดเนี่ยหรือว่ามีความสัมพันธ์กับอารมณ์ของเราเนี่ยนะคะกลายเป็นผลดีมากกว่าที่จะกลายเป็นกรรมเก็บกดและกลายเป็นผลร้าย
ถูกต้องครับครับ
นะคะ วันนี้ทิ้งท้ายไว้โดยคำพูดสำหรับคราวหน้าว่าอย่างไรคะ
ถ้าท่านรู้จักอารมณ์สามชนิดชีวิตจะปลอดภัยครับครับ
นะคะทีนี้รู้จักแล้วแล้วอย่างไรต่อถ้ายังไม่รู้แจ้งแทงตลอดแล้วก็คราวหน้าพบกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กฎเกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกรรมกรรมเก็บกฎ27ตัวก็ ขอจงจำไว้ ใส่ใจไฟเรีย รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอบช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย